เชฟตวงชี้เป้าวันนี้เราอยู่กันที่ร้านกิมหลุ่นร้านก๋วยเตี๋ยวแคะ ข้างสมาคมฮากกาหาดใหญ่ครับ บรรยากาศบ้านๆคนพื้นที่มานั่งทานครับ รวมถึงนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียก็นิยมมาทานร้านนี้ครับ เข้ามานี่กลิ่นหอมกรุ่นเลยนะครับ ร้านอยู่ริมถนนนะฮะอยู่ติดกับ สมาคมฮากกาหาดใหญ่ฮะ มาแล้วครับเส้นใหญ่น้ำครับ บะหมี่เกี๊ยวแห้ง และเกี๊ยวอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเกี๊ยวอยู่นี่ครับที่นี่นำเสนอแบบนี้ครับ
บะหมี่เหลืองแห้งครับ
บะหมี่แห้งมาชามหนึ่งแล้วก็เกี๊ยวน้ำชามหนึ่งครับเออแปลกดีครับ
เกี๊ยวน้ำ แต่ที่นี่เขาเสิร์ฟแบบนี้ครับ ลองชิมดูนะครับ เออวิธีการนำเสนอแปลกดีครับ ร้านกิมหลุ่นนะ ข้างสมาคมฮากกาหาดใหญ่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวแคะดีๆนะครับ
บะหมี่นุ่มๆหนึบๆอร่อยมากครับ
เห็นแล้วก็สมาคมฮากการู้เลยว่ามีก๋วยเตี๋ยวแคะ
คลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียวอย่างหอมเลยครับ นี่มาลองเกี๊ยวกันบ้างครับ
นุ่มมาก มีลูกชิ้นหลากหลายครับ
สดน้ำเชงๆเลยครับ นี่คือรสชาติน้ำซุปที่ปรารถนาครับ ไม่เหมือนร้านทั่วๆไปครับเป็นเอกอุ เกี๊ยวน้ำก็หอมน้ำมันงามากเลยครับ ลูกชิ้นปลา เด้งมาก
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแท้ๆ
เครื่องเขาเขาดีจริงๆครับ
นะครับ คือรสชาติไม่เหมือนทั่วไปครับ ร้านกิมหลุ่นครับข้างสมาคมฮากกา
ร้านกิมหลุ่นข้างสมาคมฮากกาหาดใหญ่ครับ
ข้างสมาคมฮากกาหาดใหญ่ครับ
ขอยืนยันว่าอร่อยแบบไม่อวย ดูหน้าเชฟก็รู้ครับ บอกเลยมาหาดใหญ่ต้องลองเชฟตวงชี้เป้าครับ